บริษัทชาภากรุ๊ปผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องชงดื่มสมุนไพร ผลิตภัณฑ์อุปโภคและบริโภค ภายใต้การผลิตของบริษัท JPN Intertrade จำกัด โดยผลิตภัณฑ์ชาภากรุ๊ปแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ ผลิตภัณฑ์เครื่องชงดื่มสมุนไพร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภค กลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของบริษัทชาภากรุ๊ปมีดังนี้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรชนิดน้ำ หลินเซียม มีส่วนผสมจากสมุนไพรสกัดที่สำคัญหลายชนิด ได้แก่ เห็ดหลินจือ โสมจีน ตั้งถังเช่า เก่ากี้ ปักคี ตังกุย เสกตีอึ้ง และอีกหลายชนิด เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปรับปรุงหยินหยางภายในร่างกายให้สมดุลกัน เสริมเลือดลม เสริมอวัยวะทั้ง 5 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หลินจือซานซี ชนิดแคปซูล สกัดจากสมุนไพรหลายชนิด เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการต่อไปนี้ ร่างกายอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดตามข้อต่างๆ ช่วยขับสารพิษในร่างกาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮิร์บ แคปซูลโสมสกัด ผสมเห็ดหลินจือสกัด ประกอบไปด้วยสารสำคัญ จินเซนโนไซด์มีฤทธิ์กระตุ้นประสาทให้ร่างกายไม่อ่อนเพลีย ต้านมะเร็ง ลดไขมันในเส้นเลือด ในเห็ดหลินจือ มีสารสำคัญประกอบด้วย กลุ่มสารโพลีแซคคาไรด์กาโนเดอแลน และสารเบต้าดีกลูแคน มีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกัน กลุ่มสารไตรเทอร์พีนอยด์ชนิดขม กรดกาโนเดอริก และกรดลูซิเดนิก ใช้แก้โรคภูมิแพ้ กลุ่มสารนิวคลีโอไทด์ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดแข็งตัวในเส้นเลือด กลุ่มสารเจอร์เมเนียม เสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย บำรุงประสาท กลุ่มสารเออร์โกสเตอรอล โปรวิตามิน D2 ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ยาสกัดสมุนไพร แก้ปวดเมื่อย แคปซูลเถาวัลย์เรียงสกัด เป็นยาสามัญประจำบ้าน บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้กระษัยเส้น พิชิตโรคข้อเข่าเสื่อม กระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย เครื่องดื่มชาเถาวัลย์เปรียงสกัดชนิดชงดื่ม ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ได้ความหวานจากฟรุกโตส ผู้ป่วยโรคเบาหวานทานได้ มีส่วนผสมของสมุนไพรเถาวัลย์เปรียงสกัดเข้มข้น มีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดเอว ปวดเข่า ปวดตามข้อ พิชิตโรคเข่าเสื่อม แก้กระษัยเส้น อาการรองช้ำจะค่อยๆบรรเทา สามารถชงกับน้ำร้อน หรือชงกับน้ำเย็นก็ได้เพียง1ช้อนชา กลุ่มผลิตภัณฑ์อุปโภคและบริโภค ของบริษัทชาภากรุ๊ป มีดังนี้ น้ำดื่มชาพา ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน กรองด้วยระบบ Reverse Osmosis หรือ RO ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นระบบการกรองที่สะอาดที่สุดในปัจจุบัน จึงทำให้มั่นใจได้ว่า น้ำดื่มชาพา ใส สะอาด ปลอดภัย ผงซักฟอกชาพาอัลตร้าวอชสูตรเพิ่มพลังซักแบบทวีคูณจากพลังธรรมชาติ ด้วยเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสลายคราบสกปรกที่ฝังลึกติดแน่น ให้หลุดออกได้ง่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีสารอันตรายหรือตกค้างบนเนื้อผ้า ที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนัง เหมาะสำหรับซักด้วยเครื่องหรือซักมือ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นเหม็นอับ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ จึงไม่มีสารตกค้าง และไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และสัตว์เลี้ยง ผลิตภัณฑ์ซักผ้าไดโนโปรคลีน กลิ่น Blossom Luxury ช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ซักออกยาก ล้างออกง่าย กลิ่นหอมสดชื่น ป้องกันเรื่องกลิ่นอับชื้น ถนอมผ้า โดยไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ผลิตภัณฑ์ล้างจานไดโนดิชวอชกลิ่นมะนาว สูตรเข้มข้น ขจัดกลิ่นคาว คราบมันให้สะอาดทุกชิ้น ถนอมมือไม่ระคายเคือง หรือเกิดอาการแพ้ทางผิวหนัง ปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นไดโนคลีนพลัสกลิ่นลาเวนเดอร์ ขจัดคราบสิ่งสกปรก ฝุ่นผง คราบมัน คราบเหนียว แห้งเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ไม่ต้องล้างน้ำซ้ำกำจัดเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรีย เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว ยาสีฟันมาเดอร์ภูเวียง มีส่วนผสมของเห็ดหลินจือสกัด ว่านหางจระเข้และใบบัวบก ช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียในช่องปาก ขจัดหินปูนเก่า ยับยั้งการเกิดหินปูนใหม่ ลมหายใจหอมสดชื่น ฟันขาวสะอาด ปราศจากสารขัดฟันที่ทำลายชั้นเคลือบฟัน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องชงดื่มสมุนไพร ของบริษัทชาภากรุ๊ปมีดังนี้ 1. กาแฟเพื่อสุขภาพ มีแหง สูตรผสมเถาวัลย์เปรียง เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านปวดเมื่อยตามจุดต่างๆของร่างกาย ดื่มแล้วผ่อนคลาย ดื่มแล้วสบายตัว ต้องกาแฟมีแหงคอฟฟี่ 2. กาแฟเพื่อสุขภาพมีแหงไลท์คอฟฟี่ สูตรผสมเถาวัลย์เปรียงและหญ้าหวาน ที่ให้ความหวานมากกว่าน้ำตาล 200 เท่า จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาจากอาการปวดเมื่อยตามจุดต่างๆของร่างกาย ลดอาการกล้ามเนื้ออักเสบ และยังเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ ต้องการควบคุมน้ำหนัก และผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับค่าน้ำตาลในเลือดสูง 3. กาแฟเพื่อสุขภาพ กาโนคอฟฟี่ สูตรผสมสารสกัดเห็ดหลินจือ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น และผสมคอลลาเจนจากปลาทะเล ซึ่งจะช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงระบบประสาท เสริมภูมิต้านทาน ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ทั้งยังช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส เพิ่มคอลลาเจนให้กับผิว 4. กาแฟเพื่อสุขภาพ ชาพาไลท์คอฟฟี่ สูตรผสมสารสกัดจากผักผลไม้กว่า 10 ชนิด เห็ดหลินจือ และคอลลาเจนจากปลาทะเล เผยผิวใส หุ่นกระชับ และยังควบคุมระดับน้ำตาล จึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือดสูง เพราะไม่มีส่วนผสมจากน้ำตาล แต่ได้ความหวานจากซูคราโลส เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล โดยไม่ส่งผลอันตรายต่อผู้บริโภค ชาพาไลท์คอฟฟี่นี้ ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ เผาผลาญแคลอรี่ที่เกินความจำเป็น ลดความอยากอาหาร โดยไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงใดต่อผู้บริโภค 5. กาแฟเพื่อสุขภาพ คลีโอคอฟฟี่ สูตรผสมโกดเชียง ตังเซียม ดอกคำฝอย เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง ที่จะช่วยปรับระบบฮอร์โมนเพศหญิงภายในทั้งระบบ หากรับประทานต่อเนื่อง จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เผยผิวใสเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล ปรับระบบประจำเดือนให้เป็นปกติ ลดภาวะอุดตันและอักเสบของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง 6. กาแฟเพื่อสุขภาพ ขุนแผนคอฟฟี่ สูตรผสมโสม เห็ดหลินจือ กระชายดำ และเก๋ากี้ เหมาะสำหรับคุณสุภาพบุรุษที่มีความเสื่อมในเรื่องของฮอร์โมนเพศชาย อาทิเช่น ต่อมลูกหมากโต เชื้ออสุจิไม่แข็งแรง มีบุตรยาก วัยทอง หากดื่มเป็นประจำทุกวัน จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจนรู้สึกได้ด้วยตนเอง 7. กาแฟเพื่อสุขภาพ เวจจี้คิงคอฟฟี่ สูตรผสมผักโมโรเฮยะ มีสารอาหารที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน A B1 B2 และวิตามิน C มีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขมัน และระดับน้ำตาลในเลือดสูง มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงและต่ำ 8. โกโก้เพื่อสุขภาพ เวจจี้คิงโกโก้ โกโก้สูตรผสมสารสกัดเถาวัลย์เปรียง และผักโมโรเฮยะ ดื่มได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ รสชาติอร่อย กลมกล่อม เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ดื่มกาแฟ จึงเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพที่ดี ให้กับคนรักสุขภาพสำหรับเด็กหากได้ดื่มเป็นประจำทุกวัน ช่วยบำรุงสมอง จะทำให้มีพัฒนาการดี มีความจำที่ดี และเป็นเด็กอารมณ์ดีขึ้นสำหรับผู้ใหญ่ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามจุดต่างๆของร่างกาย ทั้งยังช่วยบำรุงสมอง ลดระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย แก้ท้องผูกได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องชงดื่มของบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียงจำกัด ซึ่งผลิตโดยบริษัท JPN Intertrade จำกัด เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภค ทางบริษัทจึงมุ่งมั่น ตั้งใจผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีที่สุดให้แก่ลูกค้าและสมาชิกชาภากรุ๊ป กินดี ใช้ดี อย่าลืมบอกต่อด้วยนะคะ